สวัสดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาเจอกันกับรายการอปมชคุยข่าว ที่สวทนครสวรรค์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ จะเจอกันทุกๆวันเสาร์เวลาเดิมค่ะ สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และสำหรับข่าวแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรี เตรียมเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการพร้อมเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียน ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และการประชุมที่เกี่ยวข้อง ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านของนายสิริพงษ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีกำหนดมาเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการมาเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการครั้งนี้ ถือเป็นการมาเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งที่สองของนายกรัฐมนตรี ซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญของมาเลเซียในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด และมีผลประโยชน์ที่ยึดโยงกัน โดยในการเยือนครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีมาเลเซียจะร่วมหารือเต็มคณะ เพื่อผลักดันความร่วมมือที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะการส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านชายแดน การคมนาคมขนส่ง การส่งเสริมการค้าและการลงทุน การท่องเที่ยว และการแก้ไขปัญหาข้ามแดน รวมถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์ในระดับประชาชน นอกจากนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นเวทีการประชุมพหุภาคีครั้งแรกของนายกรัฐมนตรี โดยการประชุมจะขับเคลื่อนแนวคิด เรื่องของการมีส่วนร่วมอย่างครอบคลุม และความยั่งยืนของการเป็นประธานอาเซียนของมาเลเซีย และติมอร์เลสเตจะเข้าประชุมในฐานะประเทศสมาชิกอาเซียนเป็นครั้งแรก โดยนายกรัฐมนตรีจะผลักดัน สี่ ประเด็นหลักได้แก่ การส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค การสร้างภูมิภาคที่มั่นคงปลอดภัย การขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างทั่วถึง และการเปลี่ยนแปลงความยั่งยืนค่ะ สำหรับการเยือนในครั้งนี้ค่ะเป็นโอกาสในการขับเคลื่อนความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างไทยกับมาเลเซียให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นโดยเฉพาะความร่วมมือเพื่อส่งเสริมความมั่นคงและการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนตลอดจนเป็นโอกาสในการขับเคลื่อนความร่วมมือในระดับภูมิภาคผ่านกรอบการประชุมอาเซียน โดยการประชุมครั้งนี้นายกรัฐมนตรีจะได้หารือกับผู้นำสำคัญภายใต้กรอบการประชุมอาเซียนอาทิสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นและอินเดีย ตลอดจนหารือทวิภาคีกับผู้นำสำคัญจากหลายประเทศซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีพร้อมทั้งสนับสนุนบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศทางด้านของนายสิริพงษ์ได้กล่าวไว้นั่นเองค่ะ ช่วงนี้เราไปพักรับฟังงานเพลงเพราะๆจากสถานีกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับรายการอปมชคุยข่าวที่สวทนครสวรรค์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการอปมชคุยข่าวที่สวทนครสวรรค์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ทางด้านของรัฐบาลค่ะได้เตือนร้านค้าและผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus ขายสิทธิ์ใช้สิทธิ์โดยไม่มีการซื้อขายสินค้าจริงโทษหนักจำคุกถึงสามปีหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ทางด้านของนางสาวอัยรินทร์พันฤทธิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากกรณีมีการเผยแพร่ข้อความผ่านโซเชียลขายสิทธิ์คนละครึ่ง plus รัฐบาลค่ะขอย้ำเตือนประชาชนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus แล้วนำมาขายสิทธิ์ให้ผู้อื่นและร้านค้าหรือกลุ่มร้านค้าร่วมมือกับผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus ใช้สิทธิ์โดยไม่มีการซื้อขายสินค้าจริงเป็นการกระทำที่มีความผิดฐานฉ้อโกงมาตรา สามสี่หนึ่งทับสามสี่สอง ประมวลกฎหมายอาญามีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นของรัฐบาลรวมถึงต้องคืนเงินให้รัฐบาลด้วยค่ะ ทั้งนี้โครงการคนละครึ่ง plus ของรัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าครองชีพในสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัว ผ่านวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเพื่อการศึกษา หรือวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรม จากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านค้าอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด โดยเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และอีกหนึ่งข่าวค่ะทางด้านของครม.อนุมัติงบกลาง หก พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท จ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท หกจุดแปด แสนครัวเรือนค่ะ นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือและให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยประชาชนประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากทุกปี การช่วยเหลือที่ผ่านมายังไม่ครอบคลุม นายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ว่าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและพื้นที่รับน้ำ ให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เสนอค่าดำรงชีพเบื้องต้นแก่ครอบครัวผู้ประสบภัย เป็นกรณีพิเศษ มีประสิทธิภาพ มีความเป็นเอกภาพไม่ซ้ำซ้อน และครอบคลุมทุกมิติ ได้ลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการการอำนวยการและการบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ โดยเน้นย้ำให้รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ สำหรับการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งที่หนึ่ง เพื่อเร่งติดตามและประเมินสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงการจัดเตรียมมาตรการให้ความช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็วและทั่วถึง นายกรัฐมนตรีค่ะได้มีข้อสั่งการให้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนเป็นการเร่งด่วน โดยย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นอันดับแรก ได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประสานงานร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงคมนาคม และหน่วยงานทหารในพื้นที่ เพื่อสำรวจความเสียหายและจัดทำข้อมูลเยียวยาอย่างเป็นระบบ รัฐบาลจะเร่งการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกกลุ่ม ทั้งครัวเรือนที่เสียหาย เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ และโครงสร้างพื้นฐานที่ชำรุด พร้อมเตรียมแผนฟื้นฟูระยะกลางและระยะยาว เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างยั่งยืน ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ตามที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเสนอหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้ความช่วยเหลืออัตราครัวเรือนละ เก้าพัน บาท โดยให้ธนาคารออมสินจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือโดยตรง ผ่านรูปแบบการโอนเงินเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์ ทั้งนี้ให้จังหวัดที่ประสบภัยเร่งดำเนิน การตรวจสอบความถูกต้องตามหลักเกณฑ์และช่วยเหลือให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันหลังจากได้รับจัดสรรงบประมาณค่ะ และสำหรับช่วงนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการอปมชคุยข่าวแล้ว กลับมาจะเจอกันได้ใหม่เวลาเดิมค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ